สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้านำวิธีทำกล่องใส่สปาเกตตี้แบบง่ายๆและประหยัดมาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมขวดพลาสติกเปล่าสองขวดค่ะ ขวดพลาสติกที่ดิฉันใช้ ใช้บรรจุน้ำได้ขนาดหนึ่งลิตรครึ่ง ในขั้นตอนต่อมาให้คุณนำมีดมาตัดขวดพลาสติกให้ได้เป็นสองชิ้นตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณเลือกเอาเฉพาะส่วนท้ายของขวดพลาสติก ตอนนี้ดิฉันตัดขวดพลาสติกขวดแรกเสร็จแล้ว และดิฉันกำลังจะตัดขวดพลาสติกขวดที่สอง ต่อมาให้คุณใช้กรรไกรตัดเก็บความเรียบร้อยอีกทีค่ะ เมื่อคุณตัดเก็บความเรียบร้อยเสร็จแล้วให้คุณใช้ผ้าเช็ดและทำความสะอาดขวดพลาสติกให้เรียบร้อยค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณเตรียมเส้นสปาเกตตี้ที่เพิ่งซื้อมา ใส่ลงไปในขวดพลาสติกหนึ่งขวด หลังจากนั้นให้คุณใช้กรรไกรตัดขวดพลาสติกขวดที่สองตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นให้คุณนำขวดพลาสติกขวดที่สองไปคว่ำลงบนขวดพลาสติกขวดที่หนึ่งดูตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ วิธีง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนคุณก็จะได้กล่องใส่สปาเกตตี้ในราคาที่ประหยัดแต่ดูดีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ